ในที่สุด skin เลียน่าก็กลับมาแล้วนะครับ ซึ่งรอนานมากกว่ามันจะกลับมาจำได้ว่ามันมาตอนล่าสุดมีแต่ทูเลนกับลิง ซึ่งลิงผมไม่เล่นส่วนทูเลนผมมีแล้ว ส่วนรอบนี้มาเราเลือกกับลีเลน่าซึ่งเราเลือกผมมีแล้วก็เลยอยากได้ลีเลน่าระหว่างที่รอมันกลับมานั้น ผมได้สะสมคัมภีร์ไว้ตั้ง 300 กว่าคัมภีร์เนี่ยมาดูกันว่าผมจะหมดไปเท่าไหร่ อยากได้มาก skin นี้ ต้องวาดรูปแบบไหนนะทุกคนถึงจะออกเยอะ ผมเป็นคนที่วาดไม่ค่อยสวย วาดรูปหำได้ไหม ได้12อันได้เยอะอยู่นะ ต่อ102อันนี้วาดมั่วแล้ว นี่ได้เยอะอยู่นะ ได้เยอะแต่ก็ต้องใช้เยอะในการแลกรอบที่3ปัง ได้เยอะ <laughs> มั้งและใส่ตั้ง130ในการแลกโหจะเยอะไปไหนเนี่ยมาสู้ๆอย่าถอยไปต่อได้57แล้ว ตอนนี้คัมภีร์เราใกล้จะหมดแล้วเหลือแค่118เอง ตอนนี้เราได้โทเค็นมา115แล้วขาดอีก15โทเค็นแล้วว่าเราสุ่มทีละครั้งเอาจะได้ประหยัดได้5ว่ะเอ้ยคุ้มได้3ตอนนี้เราขาดอีก7นะครับ มาออกไหมสุ่มทีละ5ดีกว่า โอ้ออก10เยส ได้แล้วได้100ทั้งหมดก็ได้133นะครับเหลือ3แลกสิครับรออะไรโอ้โหโคตรสวยถึงแม้ว่ามันจะเป็น skin เก่าแต่มันก็สวยอยู่นะ skin ตกหังสี <laughs> skin ย้อมแมวนั่นแหละนี่ได้กรอบด้วยตอนนี้คัมภีร์ผมยังเหลือ103เท่ากับหมด220คัมภีร์ใช่ไหมคนดูคิดว่ามันแพงไปไหมกับ200คัมภีร์ skin นี้